ทบางกำไมไรใช้ เลตูโก ตมยอ ไกลต่อย เจต่อยเดินบอบปตบทางนิ่มใจซอย มนปุยปังปรอยโลต่อยได้นอนทอง
อำเภอสังขละบุรีเดิมเรียกว่าสังเคลียค่ะ ซึ่งเป็นภาษาพม่า และสังคละเป็นภาษาเรียกของชนพื้นเมืองเดิมค่ะ มีความหมายว่าการผสมผสานคละเคล้านะคะของคนต่างชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีค่ะ ตามประวัติศาสตร์เนี่ยอำเภอสังขละบุรีเป็นเมืองหน้าด่านค่ะ ขึ้นตรงกับเมืองกาญจนบุรี และมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศพม่านะคะ อำเภอสังขละบุรีเนี่ยมีทั้งไทยมอญแล้วก็กะเหรี่ยงอยู่รวมกันค่ะ ที่นี่นะคะเขามีแง่มุมทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจค่ะ และมีวัฒนธรรมมอญนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นเสน่ห์นะคะ ดึงดูดให้แก้วต้องมาเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมที่นี่ค่ะ จุดเริ่มต้นของคนไทยมอญแล้วก็กะเหรี่ยงเนี่ยจะเริ่มจากการใส่บาตรแบบนี้ทุกเช้าค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีของชาวพุทธนะคะ ศาสนาพุทธเนี่ยจึงเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของคนที่นี่เขาค่ะ นี่ก็คือวิถีชีวิตค่ะที่เขาทำกันทุกๆวันตอนเช้านะคะ มาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษยันปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมากมายนะคะ ที่มาร่วมตักบาตรแบบชาวมอญอย่างนี้ร่วมด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในหมู่บ้านมอญกันต่อนะคะ ค่ะเมื่อกี้เราก็ตักบาตรเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็เดินเลาะหมู่บ้านมอญมา เห็นเขาบอกว่าฝั่งนู้น ข้ามเรือไปเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านมอญเหมือนกัน เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า หลักๆเลยที่สังเกตเห็นได้ก็คือ การสร้างบ้านของที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรั้วบ้าน หลังคาบ้านหรือแม้กระทั่ง มุงฝา ข้างฝาเนี่ยเป็นบ้านเนี่ยเขาจะใช้ไม้ไผ่ เขาบอกว่าไม้ไผ่ที่เนี่ยคือมันจะมีเยอะมากในแถบป่าแถวนี้มันจะหาง่าย แล้วเหมือนไม้ไผ่ที่นี่สีเขาแบบ ดูเป็นธรรมชาติเนอะหรือว่าคิดเองก็ไม่รู้อะแต่ที่รู้ตอนนี้แดดร้อนมากค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปขึ้นเรือ ไปหมู่บ้านมอญฝั่งนู้นกัน คนที่นี่ใช้วิธีการเดินทาง2แบบค่ะ ก็คือเดินข้ามสะพานกับพายเรือนะคะ แต่วันนี้แก้วเลือกนั่งเรือค่ะ ก็จะได้เห็นถึงวิวที่สวยงามนะคะ ของทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำซองกาเลียค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านมอญที่นี่กันนะคะ ว่าเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวดูกันนะคะว่าจะมีบ้านไหนพอพูดคุยกับเราได้บ้างค่ะ พี่เอเป็นคนมอญใช่ไหมคะ
ในมะนาว
พี่อยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดป่ะคะ
เสียงเปอ
อ๋อก็คือ อพยพมาใช่ไหมคะตอนแรกพี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่เดินอยู่ดาไม้แต่
อยู่ที่พม่าก็คือรุ่นบรรพบุรุษของพี่ก็คืออพยพมาอยู่ที่นี่ หลังจากเมื่อกี้ที่เราได้นั่งคุยกับพี่เอชาวบ้านมอญหลังแรกกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งคุยกับพี่นั่งวุฒิต่อค่ะ ซึ่งเป็นชาวบ้านมอญเหมือนกัน พี่เขาก็เล่าให้เราฟังว่าครอบครัวของพี่เขาเนี่ยก็ได้อพยพมาจากพม่า เพื่อต้องการทำงานตั้งหลักปักฐานทำมาหากินประกอบอาชีพค่ะ รายได้หลักของครอบครัวพี่นั่งวุฒินะคะ ก็จะมาจากอาชีพประมงค่ะ และส่วนตัวพี่นั่งวุฒิเนี่ยก็พูดภาษาไทยได้บ้างแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง จะเห็นได้ว่าบ้านของชุมชนมอญที่นี่นะคะ จะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ อยู่ติดกับแม่น้ำซองกะเลียที่เป็นมนต์เสน่ห์ของที่นี่ ก็เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ เป็นความสุขที่จะเห็นได้จากชุมชนมอญแห่งนี้ค่ะ ชุมชนคนมอญที่นี่เขาอยู่ได้โดยวิถีเกษตรกรรมพึ่งพาตนเองค่ะ ก็จะเห็นถึงความเรียบง่ายในชุมชนเล็กๆแห่งนี้นะคะ มีวิถีชีวิต วิถีวัฒนธรรมแบบดั้งเดิม ส่วนใหญ่เลี้ยงชีพด้วยเกษตรกรรมค่ะ เช่นปลูกพืชและทำประมง กินเองบ้าง ขายบ้าง และนี่แหละค่ะที่เป็นเสน่ห์ของหมู่บ้านมอญแห่งนี้นะคะ ก็คือวัฒนธรรมแบบมอญที่ยังคงอยู่และค่อนข้างชัดเจนมากค่ะ ไม่ได้สูญหายไปกับกาลเวลา และวัฒนธรรมการสื่อสารนะคะ เขาก็ยังคงพูดภาษามอญค่ะ แต่งกายแบบชาวมอญ โดยผู้ชายเขาจะใส่เสื้อและสโลงค่ะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะใส่เสื้อและผ้านุ่ง และการตกแต่งของหิ้งพระของคนที่นี่นะคะ เขาจะนำสายไฟหลากสีมาตกแต่งหิ้งพระค่ะให้ดูสวยงาม และจะต้องอยู่สูงกว่าคนนอนประมาณ1เมตร คือไม่ให้อยู่เสมอกับคนนะคะ เป็นความเชื่อของคนมอญที่ว่าถ้าเอาพระไว้ในบ้านแล้วนะคะ เวลาเราเดินเนี่ย คนเราบางคนเนี่ยเดินเบาเดินหนักค่ะ ถ้าเราเดินหนักพระก็จะเกิดการสั่นสะเทือนค่ะ เหมือนกับว่าเราจะทำมาหากินไม่ขึ้นนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เขาสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แม่น้ำซงกาเลียนะคะ ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกัน จะเห็นได้ว่านี่ขนาดสายๆแล้วนะ หมอกยังปกคลุมทั่วหมดเลยนะคะ และด้านล่างนี้เขาก็เรียกว่าสะพานแพลูกบวบ ซึ่งบวบเนี่ยแปลว่าไม้ไผ่ค่ะ และจะเห็นได้ว่าการสร้างคือเขาจะเอาไม้ไผ่มาเรียงติดกันนะคะ แล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยด้านหลังตรงนู้นเลยนะคะ สะพานแพลูกบวบเนี่ยเป็นสะพานที่เขาเรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของที่นี่เลยนะ มันเป็นการสัญจรไปมาระหว่างคนไทยมอญแล้วก็กะเหรี่ยงนะคะ แต่จริงๆแล้วเราจะเดินไปฝั่งนู้นเนี่ยเราจะต้องเดิน ข้ามจากสะพานด้านบนนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสะพานอุตมานุสรณ์นะคะ รู้จักกันในนามของสะพานมอญ ถือได้ว่าเป็นสะพานที่ ยาวที่สุดอันดับ2ของโลกนะคะ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้สะพานมันขาดนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากในช่วงกรกฎาคมปีที่ผ่านมานี่เองนะคะทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินบนสะพานนั้นได้ เราก็เลยต้องใช้สะพานแพลูกบวบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปฝั่งนู้นกันไปกันนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้แกก็เดินมาอยู่หมู่บ้านคนไทยแล้วนะคะ ซึ่งวิถีชีวิตของคนไทยที่เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างจะแตกต่างจากคนมอญมากค่ะ อย่างการสร้างบ้านเรือนเนี่ย คนมอญยังคงใช้ไม้ไผ่ในการสร้างบ้าน แต่ด้วยกาลเวลาที่เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนี่ย การสร้างบ้านของคนไทยนะคะ จะสร้างด้วยปูนค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากขึ้น เดี๋ยวแก้วจะเดินเข้าไปพูดคุยกับคุณยายเจ้าของบ้านหลังนี้กันนะคะ อันนี้คือเป็นบ้านใหม่คุณยายหรือยังไงคะ
ค่ะบ้านใหม่ค่ะ
เป็นบ้านใหม่แล้ว
จ้ะ
ปกติบ้านเก่าคุณยายอยู่ที่ไหนคะ
ก็อยู่ตรงนี้ค่ะรื้อจากตรงรื้อเก่าไปแล้วก็ปลูกใหม่
อ๋อ ก็คือเป็นตรงนี้แหละ แต่ว่าสร้างใหม่
จ้ะ ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นฝั่งชุมชน
ฝั่งไทยค่ะ
ฝั่งชุมชนไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค แล้วคือที่หนูเห็นเนี่ย ก็จะมีชนเผ่าแบบไทยมอญกะเหรี่ยงหลายๆชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือที่เนี่ยความเป็นอยู่หรือว่าข้อแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยของสามชนชาติเนี้ยที่เขาอยู่รวมกันเนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากแบบว่าอย่างอื่นที่อื่นอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ดูก็ไม่แตกต่างนะคะแบบว่าไทยมอญกะเหรี่ยงใช่ไหมคะก็เข้ากันได้หมดเวลามีจัดงานอะไรก็ร่วมกัน
อ๋อบางทีเป็นงานของมอญคนไทยก็ไป
ค่ะ ไปค่ะ
วิถีชีวิตของคนไทยที่นี่นะคะ เขาหาเช้ากินค่ำค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะทำการค้าขาย ขายของตามตลาดนัดค่ะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีฐานะขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็อาจจะเป็นกิจการที่ใหญ่โตขึ้นมา เช่นเปิดรีสอร์ทที่พักให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นะคะตอนนี้แก้วก็เดินต่อมาถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านกันนะคะ ว่าการดำรงชีวิตของชาวกะเหรี่ยงเนี่ยจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกับชาวมอญและชาวไทยอย่างไรบ้าง พี่อยู่ที่นี่ตอนนี้พี่ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นผู้ดูแลเด็กของเทศบาล
อ๋อ อืม แล้วอาชีพอื่นพี่ทำอาชีพอะไรเสริมนอกจากอันนั้นไหมคะ
ขายของค่ะ ขายน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋
อ๋อ จริงเหรอ คือร้านอยู่
ค่ะ อยู่ในตัวตลาดค่ะ
อ๋อในชุมชนนี้แหละใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือมันมีสามชนชาติอย่างเงี้ยไทยมอญกะเหรี่ยงอยู่ปนกันอย่างเงี้ยค่ะพี่
ค่ะ
คือความเป็นอยู่เนี่ยมันแตกต่างหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างไหมคะ
ก็ มันก็เด่นไปคนละอย่าง อย่างกะเหรี่ยงเขาก็มีเด่นของเขา
อืม
มอญเขาก็มีเด่นเรื่องวัฒนธรรมอะไรของเขา
อืม
กะเหรี่ยงก็มีดีไปคนละอย่างอะค่ะ แต่เวลามีงานอะไรเงี้ยก็จะเอาสองชนชาติเนี่ยมาแสดงร่วมกันอะไรประมาณนี้
อ๋อ อย่างก็ถ้ามีงานของมอญคนกะเหรี่ยงคนไทยก็ไปหรืออะไร
ไปค่ะไปช่วยอย่าง
มีเทศกาล
ค่ะอย่างของกะเหรี่ยงมอญเขาก็มาช่วย
อืม
ก็ก็ต่างคนต่างต้องอาศัยซึ่งกันและกัน
อ๋อ ชาวกะเหรี่ยงที่สังขละบุรีเนี่ยเขามีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานค่ะ มีรูปแบบสังคมแล้วก็วัฒนธรรมที่เด่นชัดเช่นกัน และบ้านเรือนของเขาเนี่ยก็จะใช้ไม้ไผ่แล้วก็ไม้ทั่วไปเป็นส่วนของการสร้างบ้าน ซึ่งแตกต่างจากบ้านมอญค่ะ ที่ทางบ้านมอญเนี่ยเขาจะใช้แค่ไม้ไผ่อย่างเดียว ความเป็นอยู่โดยรวมนะคะ ระหว่างมอญกับกะเหรี่ยงเนี่ยมีความแตกต่างกันไม่มากนัก แต่ว่ากะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะเน้นการปลูกผักกินเองซะส่วนใหญ่ และผู้คนที่นี่นะคะเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมากค่ะ โดยที่สังคมกะเหรี่ยงนะคะ บรรพบุรุษเนี่ยเขาสืบทอดต่อกันมาในเรื่องของการสืบสกุลค่ะ โดยจะถือให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นหลักในการสืบทอดสกุลค่ะ และนี่แก้วก็ได้ลงมาบนเรือค่ะ เพราะว่าสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันเนี่ยคือวัดใต้น้ำค่ะ หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดบ้านเก่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเมืองบาดาลไปแล้วค่ะ จมอยู่ใต้น้ำมานานนับสิบสิบปีนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เพียงซากปรักหักพังของวัด ที่ที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาชมกัน แต่ถ้าหากใครที่ยังไม่มีโอกาสมาเยือนที่เมืองบาดาลแห่งนี้นะคะ เขาแนะนำว่าให้มาช่วงที่ดีที่สุดก็คือช่วงระหว่างเดือนมีนาถึงเมษาค่ะ เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยจะลดลงต่ำสุดเลยนะคะ จนเราสามารถชมความงดงามของโบราณสถานแห่งนี้ได้กว้างทั้งเมืองเลยค่ะ นี่แหละค่ะวัดเก่าแก่ที่เขาบอกนะคะ เมืองบาดาลที่เขาว่า ปัจจุบันเนี่ยคือมันจมน้ำอยู่นะคะ โหสวยงามมากเลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ อันนี้เราก็มาจากวัดบาดาลนะคะ วัดบ้านเก่าที่เขาเรียกกันเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปวัดใหม่ และที่นี่แหละค่ะที่เป็นวัดใหม่นะคะ หลังจากเมื่อกี้ที่เราไปวัดเก่า ซึ่งตอนนี้ได้จมน้ำไปแล้วนะคะ ท่านหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยก็เลยได้ย้ายอพยพมาสร้างวัดใหม่ที่นี่นะคะ วัดวังวิเวการาม หรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะค่ะ วัดนี้เนี่ยเขาก่อสร้างด้วยศิลปะแบบพม่า ถือได้ว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากเลย วัดนี้เปรียบเสมือนเป็นศูนย์รวมค่ะของคนชาวสังขละบุรีเขานะคะ ซึ่งภายในวัดเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปที่สวยงามมากมายหลายองค์ แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายค่ะ รวมไปถึงรูปภาพเก่าๆของท่านหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ในปีพ.ศ. 2496 ก็ถือได้ว่าเป็นรูปภาพที่หาดูได้ยากมากค่ะ คนมอญไทยแล้วก็กะเหรี่ยงในสังขละบุรีเนี่ยเขามีศูนย์กลางจิตใจร่วมกันค่ะ ก็คือศรัทธาพระพุทธศาสนาและหลวงพ่ออุตตมะ แม้หลวงพ่อท่านจะสิ้นไปแล้วนะคะ แต่คำสอนของหลวงพ่อเนี่ยก็ยังเป็นกลไกที่ยึดโยงจิตใจคนที่นี่อย่างลึกซึ้งค่ะ ในวันนี้ค่ะเขาก็มีงานประจำปีด้วยนะคะ งานที่เขาบอกว่าจัดขึ้นทุกๆปีเลย เป็นงานที่ทั้ง3ชนชาติเนี่ยเขาจะมารวมตัวกันค่ะ และตอนนี้ค่ะแก้วก็มาอยู่ที่งานแล้วนะคะ นี่ก็คืองานประจำปีฝั่งมอญค่ะ ที่ถือได้ว่าเป็นงานใหญ่ของคนที่นี่เขาเลยนะคะ เป็นงานประจำปีเป็นส่วนรวมนะคะของทั้ง3ชนชาติ ไทยมอญแล้วก็กะเหรี่ยงค่ะ ที่เขาจะมารวมตัวกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ งานประจำปีที่นี่เนี่ยเขาจัดกันแค่ปีละครั้งค่ะ ครั้งละ5วัน5คืน ส่วนบรรยากาศนะคะก็คึกคักพอสมควรเลยค่ะ ในด้านของอาหารนะคะ ที่นี่เขามีอาหารประจำท้องถิ่นด้วยนะ ที่หน้าตาจะคล้ายๆกับหมูจุ่มหมูสะเต๊ะของบ้านเราค่ะ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าชาบูมอญคือเป็นเนื้อหมูแล้วก็ส่วนเครื่องในหมูต่างๆนะคะนำมาเสียบไม้แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำจิ้มค่ะ รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ งานประจำปีนี่นะคะบอกเลยว่าก็เป็น ภาพที่ถือได้ว่าหาดูยากมากนะคะในปัจจุบัน แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เสน่ห์ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของคนที่นี่นะคะแก้วเชื่อเลยว่าเขาอบอุ่นไม่แพ้ที่ไหนแน่นอน รวมไปถึงการมีชีวิตที่โดดเด่นนะคะ มีเอกลักษณ์ที่แก้วคิดว่าก็เป็นภาพหนึ่งค่ะที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักในชีวิตประจำวันของเราสักเท่าไหร่นะคะ แก้วต้องขอขอบคุณค่ะอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ทำให้1วันตั้งแต่เช้าจนค่ำของแก้วเนี่ยได้มาสัมผัสได้มาเรียนรู้ถึงชีวิตของคน3ชนชาตินะคะ ที่เขามีความแตกต่างกันในหลายๆด้านเลยนะคะ แต่เขาก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แก้วขอบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการเดินทางจริงๆค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ รู้หรือยังว่าจะทำให้1วันที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยคุ้มค่าที่สุดได้ยังไง